สวัสดีครับ มาสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มไปที่ข่าวแรกเลยครับพาเลซไม่เล่นด้วย ปัดข้อเสนอลิเวอร์พูลแลกตัวเบนโดกบวกเงินสดหวังปิดดีลมาร์เกฮี ความพยายามของลิเวอร์พูลในการคว้าตัวมาร์เกฮีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษจากคริสตัลพาเลซอาจต้องพบทางตันอีกครั้ง เมื่อรายงานล่าสุดเผยว่า The Eagles ไม่สนใจข้อเสนอแนบตัวเบนโดกพร้อมเงินสดกว่า 30 ล้านปอนด์ที่หงส์แดงยื่นเข้ามา แม้เบื้องต้นดูเหมือนดีลจะลงตัวเกฮีเป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลขณะที่พาเลซเองก็ให้ความสนใจในตัวดาวรุ่งเลือดสกอตแลนด์อย่างโดกอยู่ก่อนแล้วก็ตาม แต่ในสายตาของพาเลซดีลแลกเปลี่ยนนี้ไม่คุ้มค่า และยังคงยืนการที่จะเรียกเงินสดเต็มจำนวน 50 ล้านปอนด์เท่านั้น อดีตหัวหน้าทีมแมวมองของแมนยูไนเต็ดและแบล็กเบิร์นอย่างมิกบราวน์ให้สัมภาษณ์กับฟุตบอลอินไซเดอร์ว่า ข้อเสนอแลกตัวแบบนี้อาจฟังดูสมเหตุสมผลสำหรับลิเวอร์พูลแต่จากมุมมองของพาเลซพวกเขาไม่ได้เห็นมูลค่าของเบนโดกแต่ระดับ 30 ล้านปอนด์อย่างที่หงส์แดงตั้งราคาไว้ เขาเสริมว่าพาเลซต้องการเงินสดมากกว่า เพราะนั่นจะทำให้พวกเขานำไปลงทุนกับนักเตะรายใหม่ในตำแหน่งที่ต้องการได้ทันที แถมยังลดความเสี่ยงจากการได้ผู้เล่นที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกอย่างโดก สถานการณ์นี้บ่งชี้ว่าหากลิเวอร์พูลยังต้องการตัวเกฮีจริง ๆ พวกเขาอาจไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจ่ายเงินสดเต็มจำนวน ตามที่พาเลซต้องการ โดยเฉพาะเมื่อพาเลซเองอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งกว่า เพราะพวกเขาไม่ได้รีบร้อนขาย และรู้ว่าหงส์แดงต้องการเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ด่วน อาร์เน่สล็อตเองก็พร้อมมอบตำแหน่งตัวจริงให้เกฮีทันทีหากย้ายมาร่วมทีม ซึ่งอาจช่วยโน้มน้าวตัวนักเตะได้ แต่หากดีลยืดเยื้อไปจนใกล้ปิดตลาดลิเวอร์พูลอาจต้องเบนเข็มไปหาตัวเลือกอื่นที่เหมาะสมกว่าในแง่ของราคา ขณะเดียวกันอาร์เซนอลกำลังจับตาดาวเตะตัวรุกของพาเลซอย่างเอเซ่อย่างใกล้ชิด โดยมีรายงานว่าทีมปืนใหญ่ได้พูดคุยกับตัวแทนของนักเตะแล้ว และกำลังชั่งใจว่าจะจ่ายค่าฉีกสัญญาที่สูงถึง 68 ล้านปอนด์หรือไม่ พาเลซจึงเผชิญความเสี่ยงที่จะเสียแข้งหลัก 2 รายในตลาดรอบนี้ แต่พวกเขาก็ยืนยันจะไม่ยอมเสียใครง่ายๆ โดยไม่ได้เงินตามที่ตั้งเป้าไว้ หากลิเวอร์พูลยังต้องการเกฮี พวกเขาต้องเตรียมจ่ายเต็มราคา เพราะคริสตัลพาเลซไม่มีทีท่าจะลดราคา หรือยอมรับดีลแลกตัวเบนโดกบวกเงินสดแต่อย่างใด และในตลาดนักเตะที่กำลังร้อนแรงเช่นนี้ หากลิเวอร์พูลชักช้าเกินไป อาจเห็นเกฮีย้ายไปอยู่กับคู่แข่งรายอื่น หรือพาเลซเลือกเก็บไว้ใช้งานต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลก็เป็นได้ ค่าตัวฮาวิเอเลียตพุ่งทะยานลิเวอร์พูลขอ 40 ล้านปอนด์หลังโชว์ฟอร์มเทพในยูโร U21 ลิเวอร์พูลตั้งราคาค่าตัวของฮาวิเอเลียตพุ่งเป็น 40 ล้านปอนด์หลังแข้งวัย 22 ปีโชว์ฟอร์มระดับมาสเตอร์คลาสในศึกยูโร U21 ที่เพิ่งผ่านพ้นไป พร้อมคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์มาครองได้อย่างน่าประทับใจ ดาวเตะสารพัดประโยชน์ของหงส์แดง ตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และอาร์เบไลป์ซิกรวมถึง 3 ทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างไบรตัน เบรนท์ฟอร์ด และฟูแล่มที่ต้องการตัวเขาไปร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ แต่ด้วยผลงานที่โดดเด่นในระดับนานาชาติลิเวอร์พูลจึงได้โอกาสปรับมูลค่าของเอลเลียตจากเดิมที่ตั้งไว้ราว 20 ล้านปอนด์ขึ้นเป็น 40 ล้านปอนด์ทันที คีธไวเนส อดีตผู้บริหารระดับสูงของเอเวอร์ตันซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่ปรึกษาด้านฟุตบอลให้กับสโมสรชั้นนำหลายแห่ง ให้สัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์ของ Football Insider ว่า สโมสรต่างๆ ควรระมัดระวังในการจ่ายเงินก้อนโต เพื่อคว้านักเตะที่เพิ่งโดดเด่นจากทัวร์นาเมนต์ระยะสั้น
เอลเลียตทำได้ดีมากกับอังกฤษชุด U21 และมันช่วยเพิ่มมูลค่าทางตลาดของเขาอย่างมหาศาล แต่สโมสรต่างๆ ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะประวัติศาสตร์เคยสอนเราว่าการทุ่มซื้อจากฟอร์มในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ บางครั้งอาจกลายเป็นบทเรียนราคาแพง แม้มีคำเตือนเช่นนี้ แต่จากกระแสของเอลเลียตในตอนนี้ คาดว่าลิเวอร์พูลจะยืนกรานไม่ปล่อยในราคาที่ต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์และพร้อมเจรจาเฉพาะกับทีมที่สามารถจ่ายไหวเท่านั้น ในขณะเดียวกันสื่อฟุตบอลอินไซเดอร์ยังรายงานเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าเจรจาต่อสัญญากับอิบราฮิมาโคนาเต้ปราการหลังเลือดน้ำหอมที่กำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายในฤดูกาล 2025-26 แม้จะมีข่าวว่าหงส์แดงอาจจำใจปล่อยเขาออกจากทีม หากไม่สามารถต่อสัญญาใหม่ได้ทันก่อนปิดตลาดเดือนกันยายน โดยมีการประเมินค่าตัวไว้ระหว่าง 40-50 ล้านปอนด์ทีมของอาร์เน่สล็อตยังต้องการเก็บโคนาเต้ไว้เป็นกำลังหลักในแนวรับ แต่ก็พร้อมหาทางเลือกหากสถานการณ์ยังไม่คืบหน้า ลิเวอร์พูลไม่น่าจะแย่งตัวจอร์โจ สกาวินีกับนิวคาสเซิลเหตุค่าตัวสูงปัญหาบาดเจ็บหนึ่งในตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลยังคงจับตาอย่างใกล้ชิดคือเซนเตอร์แบ็กหลังจากปล่อยเจเรลควานซาไปร่วมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัวกว่า 35 ล้านปอนด์เมื่อต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้ชื่อของมาร์คเกฮีจะถูกพูดถึงอย่างหนาหูในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งกองหลังดาวรุ่งที่ตกเป็นข่าวกับหงส์แดงเช่นกัน นั่นคือจอร์โจ สกาวินีจากอาตาลันตาอย่างไรก็ตามจากข้อมูลล่าสุดที่เปิดเผยโดยนักข่าวชื่อดังเกรแฮมเบเลียระบุว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะเดินหน้าคว้าตัวแนวรับทีมชาติอิตาลีรายนี้ในตลาดรอบนี้ ด้วยเหตุผลหลักคือ ค่าตัวสูงเกินงบที่สโมสรตั้งไว้สำหรับตำแหน่งกองหลังเสริมทีม ผมคิดว่าสกาวินีอาจมีค่าตัวสูงเกินไปสำหรับลิเวอร์พูลในเวลานี้เบเลียกล่าว ถ้าเราไม่ได้พูดถึงการหาคนมาแทนอิบราฮิมาโกนาเต้โดยตรง แต่เป็นการดึงกองหลังดาวรุ่งเพื่ออนาคต ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะยอมจ่าย 40-50 ล้านปอนด์ในจุดนี้ แถมเขายังมีปัญหาอาการบาดเจ็บในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา แม้จะเป็นนักเตะที่มีคุณภาพและศักยภาพสูงก็ตาม แต่ผมไม่มั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะเสี่ยงตอนนี้ แม้จะอายุเพียง 21 ปี แต่สกาวินี่ลงสนามให้อาตาลันตาไปแล้วมากกว่า 100 นัด และติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ถึง 8 นัด ทว่าเขาเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บหนักถึง 2 ครั้งภายใน 1 ฤดูกาล เอ็นไขว้หน้าฉีกในเดือนพฤศจิกายน 2024 และเจ็บหัวไหล่ในเดือนมกราคม 2025 ซึ่งทำให้ต้องพักยาวจนจบซีซั่น
ปัญหาเหล่านี้อาจกลายเป็นธงแดงที่ทำให้หลายทีมชะลอความสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลิเวอร์พูลที่กำลังบริหารงบประมาณอย่างระมัดระวัง หลังจากใช้เงินไปเกือบ 200 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ แม้ลิเวอร์พูลจะถอนตัวออกจากดีลนี้ แต่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกลับเดินหน้าเจรจาอย่างชัดเจน โดยฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่า สาลิกาดงได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับอตาลันตาแล้วเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวสกาวินีเข้าสู่ทีม โรมาโนยังเสริมว่าสกาวินีเป็นหนึ่งในชื่อหลักในลิสต์ของนิวคาสเซิลช่วงซัมเมอร์นี้ และยังมีอีกหลายสโมสรในยุโรปที่แสดงความสนใจเช่นกัน แม้จะเป็นดีลที่ไม่ง่าย แต่การเจรจาเบื้องต้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แม้จอร์โจ สกาวินีจะเป็นกองหลังที่มีคุณสมบัติน่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลทั้งในแง่อายุ ประสบการณ์ระดับสูง และความสามารถในการเล่นบอลจากแนวรับ แต่ด้วยปัจจัยเรื่องราคาที่คาดว่าจะสูงเกิน 50 ล้านปอนด์และประวัติอาการบาดเจ็บที่น่าเป็นห่วงทำให้โอกาสที่หงส์แดงจะเดินหน้าดีลนี้ดูจะลดน้อยลง ในทางกลับกันนิวคาสเซิลที่ต้องการเสริมแนวรับเช่นกัน อาจกลายเป็นปลายทางที่มีความเป็นไปได้มากกว่า หากอาตาลันตาพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาในราคาที่เหมาะสม สำหรับลิเวอร์พูลการมองหากองหลังที่ราคาเหมาะสม สุขภาพดี และสามารถพัฒนาในระยะยาวได้ อาจยังเป็นแนวทางที่ปลอดภัยที่สุดในช่วงเวลาที่ทุกอย่างยังคงเปราะบาง หลังการสูญเสียครั้งใหญ่ของสโมสร
ลิเวอร์พูลอาจแก้ปัญหาผู้เล่นโควต้าท้องถิ่น ด้วยดาวรุ่งฝีเท้าจัดจากอาร์เซนอลแม้บรรยากาศภายในสโมสรลิเวอร์พูลยังเต็มไปด้วยความเศร้าโศกหลังการจากไปอย่างกระทันหันของดิโอโกโชตาจนทำให้แผนการฝึกซ้อมพรีซีซั่นต้องถูกเลื่อนออกไปเป็นวันอังคารที่ 8 กรกฎาคม แต่ในระหว่างที่ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง สโมสรยังต้องเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ ซึ่งหนึ่งในประเด็นสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามคือโควต้าผู้เล่นโฮมโกรนฤดูร้อนนี้ลิเวอร์พูลเสียผู้เล่นที่ผ่านระบบเยาวชนของสโมสรไปแล้วถึง 3 คน คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ควีวินเคเลเฮอร์ และจาเรลควานซาซึ่งถือเป็นการกระทบต่อโควต้าผู้เล่นโฮมโกรนในทีมชุดใหญ่ทันที แม้การมาของเจอร์มี่ฟริมจะช่วยเติมเต็มตำแหน่งแบ็คขวาได้ในแง่ของคุณภาพ แต่ในมุมของการลงทะเบียนผู้เล่นลุยพรีเมียร์ลีกหรือยุโรปลิเวอร์พูลจำเป็นต้องหาผู้เล่นที่เข้าข่ายโฮมโกรนเพิ่มเติมอย่างเร่งด่วน ชื่อของอีธานนวาเนรีกำลังถูกพูดถึงมากขึ้นในแอนฟิลด์หลังมีรายงานจาก The Athletic ว่าเจ้าตัวยังไม่ตัดสินใจต่อสัญญากับอาร์เซนอลแม้จะเหลือสัญญาเพียงจนถึงปี 2026 ก็ตาม โดยสาเหตุหลักมาจากความไม่แน่นอนเรื่องโอกาสลงสนาม ดาวรุ่งวัย 18 ปีรายนี้เป็นหนึ่งในพรสวรรค์สูงสุดของอังกฤษ ในรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี และได้รับโอกาสประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่อาร์เซนอลตั้งแต่อายุเพียง 15 ปีเท่านั้น แต่การที่ตำแหน่งปีกขวาถูกจับจองโดยบูกาโยซาก้าแบบยาวๆทำให้นวาเนรีเริ่มลังเลเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองในถิ่นเอมิเรตส์เพราะแม้จะเก่งแค่ไหน หากไม่มีช่องให้แทรกก็อาจต้องอยู่กับม้านั่งสำรอง ยาวไปอีกหลายปี ลิเวอร์พูลเองอยู่ในจุดที่สามารถมอบแผนพัฒนาอาชีพให้กับนาวาเนรีได้อย่างน่าสนใจ เพราะตำแหน่งปีกขวาที่ตอนนี้ยังเป็นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ใช่ว่าจะยึดระยะยาวได้ตลอดไปเนื่องจากอายุที่เพิ่มขึ้น และข่าวลือย้ายทีมที่ยังไม่เงียบลงเสียที หากเฟเดริโก เคียซ่าไม่ย้ายมาจากยูเวนตุสตามที่คาดไว้ นั่นหมายความว่าตำแหน่งตัวสำรองของซาลาห์ยังว่างอยู่ และนาวาเนรีอาจถูกวางเป็นตัวเลือกในระยะสั้น ก่อนพัฒนาเป็นตัวหลักในอนาคต ข้อดีของการดึงนาวาเนรีมาอยู่กับลิเวอร์พูลคือ เขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่งธรรมดา แต่ยังสามารถลงทะเบียนเป็นผู้เล่นโฮมโกรนได้ทันที อีกทั้งสไตล์การเล่นของเขา เร็ว เทคนิคดี กล้าลุย ยังเข้ากับแนวทางของทีมได้อย่างลงตัว หากหงส์แดงกล้าเดินเกมเร็วบวกกับแรงกดดันที่อาร์เซนอลกำลังเผชิญเกี่ยวกับสัญญานักเตะรายนี้ พวกเขาอาจคว้าเพชรเม็ดงามรายหนึ่งมาไว้ในครอบครองแบบถูกเวลาและถูกเงื่อนไข
ลิเวอร์พูลพลาดซูบิเมนดี้อย่างเจ็บใจ แต่สุดท้ายอาจกลายเป็นโชคดีในคราบน้ำตา ตลาดนักเตะซัมเมอร์ปี 2024 ของลิเวอร์พูลอาจดูเงียบงันในสายตาแฟนบอลหลายคน แต่ผลลัพธ์กลับยิ่งใหญ่เกินคาด เมื่อขุนพลหงส์แดงผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างเหนือชั้น ภายใต้การคุมทีมปีแรกของอาร์เน่สล็อตโดยมีเพียงเฟเดริโกเคียซ่าเป็นแข้งใหม่รายเดียวที่ถูกดึงเข้ามาเสริมทัพ ในช่วงเวลานั้นแฟนบอลบางส่วนถึงกับตั้งคำถามถึงการไม่เดินเกมซื้อขายอย่างคึกคักแต่สล็อตและริชาร์ดฮิลส์กลับเลือกเชื่อมั่นในโครงสร้างทีมที่เจอเก้นคล็อปได้วางรากฐานไว้ และสุดท้ายก็คือเดิมพันที่ออกผลเกินคาด อย่างไรก็ตามมีนักเตะคนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลเกือบคว้าตัวมาร่วมทีม นั่นคือมาร์ติน ซูบิเมนดี้มิดฟิลด์จอมเทคนิคจากเรอัลโซเซียดาดซึ่งล่าสุดได้เปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ของอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมค่าตัวราว 56 ล้านปอนด์แหล่งข่าวจาก The Athletic รายงานว่าลิเวอร์พูลเคยมั่นใจมากถึงขนาดเตรียมเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไว้ พร้อมรับตัวซูบิเมนดี้เดินทางมาสู่แอนฟิลด์แต่สุดท้ายเขากลับเลือกปฏิเสธ และหักอกหงส์แดงแบบไม่มีเยื่อใยแม้ก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลจะจับตาซูบิเมนดี้มาตั้งแต่ปี 2020 แต่ลิเวอร์พูลเชื่อว่าตนเองเป็นฝ่ายได้เปรียบ และถึงขั้นมองว่าดีลใกล้เสร็จสิ้นจนกระทั่งเจ้าตัวกลับลำในช่วงวินาทีสุดท้าย และตัดสินใจมอบคำมั่นกับมิเกลอาร์เตต้าแทน หลังเหตุการณ์ดังกล่าวลิเวอร์พูลก็ไม่หันกลับไปหาเขาอีกเลย และปล่อยให้ปืนใหญ่เดินหน้าเซ็นสัญญาอย่างไร้คู่แข่ง จนการย้ายทีมมาถึงบทสรุปในซัมเมอร์นี้
แม้ในตอนนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนไม่น้อยจะผิดหวังกับการโดนปฏิเสธจากมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนรายนี้ เพราะเชื่อว่าเขาคือชิ้นส่วนสำคัญที่สามารถยกระดับแผงกลางของทีมได้
แต่ในทางกลับกันไรอัน กราเฟนเบิร์ชกลับกลายเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากดีลดังกล่าว แข้งดัชที่เคยอยู่ในเงาของนักเตะคนอื่นกลับได้โอกาสแสดงศักยภาพเต็มที่ และสามารถพิสูจน์ตัวเองจนก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองกลางที่โดดเด่นที่สุดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นทำให้หลายคนมองย้อนกลับไปว่าการที่ซูบิเมนดี้เลือกปฏิเสธลิเวอร์พูลอาจไม่ใช่จุดจบของความหวัง แต่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่า แม้ซูบิเมนดี้จะไม่ได้ย้ายมาเป็นเดอะแบกคนใหม่ที่แอนฟิลด์แต่ชื่อของเขาจะยังคงถูกจดจำในฐานะนักเตะที่เคยเกือบจะได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลหากไม่ตัดสินใจเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้าย และในขณะที่อาร์เซนอลอาจได้แข้งเป้าหมายที่ตามจีบมานานลิเวอร์พูลกลับได้ค้นพบเพชรเม็ดงามจากความผิดหวัง และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่พาทีมคว้าแชมป์ลีกอย่างน่าเกรงขามซูบิเมนดี้อาจกลายเป็นคำถามที่ไร้คำตอบของแฟนเดอะค็อปว่า ถ้าเขามาเราจะดียิ่งกว่านี้ได้ไหม แต่ในเมื่อทีมชุดปัจจุบันพิสูจน์แล้วว่าดีพอจะเป็นแชมป์คำถามนั้นก็คงไม่สำคัญอีกต่อไป
อดีตวันเดอร์คิดหงส์แดงที่โลกเกือบลืมกลับมาระเบิดฟอร์มยิง 95 ประตูใน 24 เกม ย้อนกลับไปเมื่อปี 2012 เบรนแดน โรเจอร์เซ็นสัญญาคว้าตัวซามิดเยซิล กองหน้าดาวโรจน์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัว 1 ล้านปอนด์หลังเจ้าตัวระเบิดฟอร์มถล่มตาข่ายในระดับเยาวชนถึง 57 ประตูจาก 71 เกม แถมติดทีมชาติเยอรมนีชุด U19 และกำลังจ่อขึ้นชุดใหญ่ของห้างขายยา นี่ไม่ใช่การเดิมพันแบบเสี่ยงโชคของโรเจอร์สแต่มันคือการเสริมทัพที่เขาเชื่อว่าจะเป็นรากฐานให้ลิเวอร์พูลในระยะยาว ทว่าเส้นทางของเยซิลกลับกลายเป็นฝันร้าย เขาได้ลงเล่นชุดใหญ่เพียง 2 นัดในศึกลีกคัพและเกมสุดท้ายที่แฟนบอลในแอนฟิลด์ได้เห็นเขาในสนาม คือการพ่ายแพ้คาบ้าน 1-3 ต่อสวอนซีต้นปี 2013 คือจุดพลิกผันของชีวิตเมื่อเขาบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าอย่างรุนแรง ระหว่างเล่นให้ทีมชาติ U19 ต้องพักรักษาตัวยาวถึง 8 เดือน และไม่นานหลังกลับมาซ้อมก็ได้รับบาดเจ็บซ้ำอีก ความหวังสุดท้ายคือการถูกส่งไปยืมตัวที่ลูเซิร์นในสวิตเซอร์แลนด์ แต่ก็ทำได้เพียงประตูเดียวจาก 14 เกม สุดท้ายในปี 2016 เยซิลก็ต้องอำลาถิ่นแอนฟิลด์แบบเงียบงัน เมื่อสัญญาหมดลงพร้อมกับความอดทนของสโมสร
หลังจากนั้นเขากลายเป็นนักเตะพเนจร เดินทางค้าแข้งในกรีซ ตุรกีและกลับบ้านเกิดที่เยอรมนี แต่ไม่เคยเฉียดใกล้ฟอร์มที่เคยทำให้เขาเป็นที่จับตามองอีกเลย จนกระทั่งวันนี้ในวัย 31 ปี ซามิดเยซิลกลับมาระเบิดตะข่ายอีกครั้ง แม้จะอยู่ในลีกสมัครเล่นระดับดิวิชั่น 9 ของเยอรมนีกับสโมสร ATS ครีเฟลก็ตาม สถิติล่าสุดของเขาน่าทึ่งเกินคำบรรยาย ยิงไปแล้ว 95 ประตูจาก 24 เกม หรือเฉลี่ยเกือบ 4 ประตูต่อเกม ตัวเลขอันบ้าคลั่งนี้อาจไม่สะเทือนใจแฟนหงส์แดงในยุคปัจจุบัน แต่สำหรับเยซิลเอง มันคือทั้งความภาคภูมิใจและเครื่องเตือนใจอันแสนเจ็บปวดว่า หากโชคชะตาไม่เล่นตลก เขาอาจเป็นอีกหนึ่งตำนานของแอนฟิลด์ไปแล้วก็ได้ โมเมนต์สุดประทับใจของดิโอโกโชตาในนามแข้งหงแดง ชื่อของดิโอโกโชตาจะยังคงดังก้องในถิ่นแอนฟิลด์ไปอีกหลายยุคสมัย วงการฟุตบอล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสโมสรลิเวอร์พูลต้องพบต่อความเศร้าเสียใจอย่างสุดซึ้ง หลังจากการจากไปอย่างกระทันหันของกองหน้าชาวโปรตุเกสเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา แม้คำพูดจะไม่สามารถกลั่นกรองความรู้สึกออกมาได้ครบถ้วน แต่สิ่งที่เราทำได้ คือการร่วมรำลึกถึงชายผู้ฝากผลงานไว้ทั้งในสนามและในใจของครอบครัว เพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลทั่วโลก โชต้าก้าวเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 จากวูฟแฮมตัน ด้วยท่าทีเงียบขรึม ไม่ได้มีแสงสปอตไลท์จับจ้องเหมือนผู้เล่นซูเปอร์สตาร์คนอื่น แต่ตลอดระยะเวลา 5 ฤดูกาลเขาได้พิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นหนึ่งในขุนพลคนสำคัญของทีมอย่างไร้ข้อกังขา ด้วยสัญชาตญาณการจบสกอร์ ความขยันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และจิตวิญญาณนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ทำให้เขาเข้าไปอยู่ในหัวใจของเหล่าเดอะค็อปอย่างแนบแน่น นี่คือ 5 ช่วงเวลาที่สะท้อนความเป็นดิโอโกโชตาได้อย่างชัดเจนที่สุดในสีเสื้อลิเวอร์พูลค่ำคืนที่แบกาโม แค่ไม่กี่เดือนหลังจากย้ายมาโชตาก็ประกาศศักดาบนเวทียุโรปอย่างงดงามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2020 ที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนอาตาลันตา เขากระหน่ำแฮตทริกอย่างเหนือชั้น พาทีมคว้าชัย 5-0 แบบขาดลอย ประตูแรกมาจากการชิ่งกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก่อนจะยกบอลข้ามตัวผู้รักษาประตูอย่างเยือกเย็น ลูกที่ 2 เป็นการวอลเล่เต็มข้อด้วยเท้าขวาหลังจากแต่งบอลเพียงจังหวะเดียว ส่วนลูกสุดท้ายคือการกระชากหนีแนวรับก่อนจะล็อกหลบผู้รักษาประตูแล้วแปบอลเข้าไปโล่งๆ ภายในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมง โชต้าได้แสดงให้เห็นแล้วว่า เขาไม่ใช่แค่ตัวเลือกสำรอง แต่คือผู้เล่นที่จะเปลี่ยนเกมรุกของลิเวอร์พูลให้เฉียบคมยิ่งขึ้น
คืนกลับสู่มัวลินิวส์มีนาคม 2021 โชตาเดินทางกลับสู่รังเก่าของเขาเป็นครั้งแรกในสีเสื้อแดงเพลิง การเผชิญหน้ากับวูฟในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางฤดูกาลที่ไม่ปกติ สนามไร้เสียงเชียร์นักเตะบาดเจ็บระนาวและผลงานของทีมที่ไม่สม่ำเสมอ แต่ในช่วงทดเวลาครึ่งแรกเขาก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของตัวเองอีกครั้ง จังหวะประสานงานกับซาดิโอมาเน่ก่อนจะซัดเรียดผ่านมือรูริปาตริซิโอแบบไม่เปิดโอกาสให้เซฟ เขาไม่ได้ฉลองประตูเพื่อแสดงความเคารพต่อทีมเก่า สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพและความถ่อมตัวที่เขาแสดงออกเสมอ แม้จะไม่ใช่ประตูที่หวือหวา แต่ก็เป็นอีกจังหวะสำคัญที่ผลักดันทีมคว้า 3 แต้มเต็มในเกมที่ตึงเครียดอย่างยิ่งอาร์เซนอลคู่ปรับที่โปรดปรานนักเตะที่ดีมักจะปรากฏตัวในเกมใหญ่และโชต้าก็ทำเช่นนั้นในเกมรอบรองชนะเลิศศึกคาราบาวคัพที่สนามเอมิเรตสเตเดียมในช่วงเดือนมกราคม ซึ่งทีมขาดทั้งซาลาห์และมาเน่ที่ติดภารกิจทีมชาติ โชต้าใช้ความขยันและจังหวะที่เฉียบขาดพาทีมเอาชนะอาร์เซนอล 2-0 จาก 2 ประตูของเขาประตูแรกอาจดูโชคช่วยเล็กน้อยแต่ลูกที่ 2 คือผลงานชิ้นเอก จังหวะวิ่งตัดหลังแนวรับรับบอลจากอเล็กซานเดอร์อาร์โนก่อนจะแต่งบอลและยิงแบบเยือกเย็นด้วยผลงานนั้นลิเวอร์พูลตีตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ และจบลงด้วยการคว้าแชมป์ที่เวมบลีย์โดยโชต้าได้แสดงให้เห็นว่าในยามที่ทีมต้องการคนแบกรับเขาไม่เคยหลบอยู่หลังเงาใคร
ช่วงทดเวลาหนึ่งในประตูที่แฟนบอลจะไม่มีวันลืม คือจังหวะยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้าย เกมสุดมันที่ลิเวอร์พูลเอาชนะสเปอร์ 4-3 ในปี
2023 แม้จะขึ้นนำ 3-0 ตั้งแต่ต้นเกม แต่ทีมกลับถูกตีเสมอในช่วงท้ายจากลูกโหม่งของริชาร์ลิซอน อย่างไรก็ตาม โชต้าไม่ปล่อยให้ชัยชนะหลุดมือ เมื่อแบ็กพาผิดพลาดของลูคัสมูราเปิดโอกาสให้เขาโฉกบอล โชต้าไม่คิดนาน แต่งหนึ่งจังหวะก่อนจะซัดเรียดเข้าเสาไกลแบบเฉียบขาด และแอนฟิลด์แทบจะระเบิด การนั่งลงฉลองด้วยท่าจับจอยเกม กลายเป็นภาพจำในทันที ถึงขั้นที่คล็อปเองได้รับบาดเจ็บจากการวิ่งเฮดีใจเกินเหตุ นี่ไม่ใช่แค่ประตูชัย แต่มันสะท้อนถึงจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ และบุคลิกอันโดดเด่นของเขาที่สร้างแรงบันดาลใจให้แฟนบอล และแม้แต่ซูเปอร์สตาร์อย่างเอ็มบัปเป้หรือเดมเบเล่ยังลอกเลียนท่าฉลองของเขาหลังข่าวการจากไปแพร่สะพัดอำลาอย่างสง่างามในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ประตูสุดท้ายในอาชีพของเขาเกิดขึ้นในแมตช์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันที่แอนฟิลด์ท่ามกลางความขึงเครียดและศักดิ์ศรีของสองทีมเมืองเดียวกัน โชต้าแสดงให้เห็นถึงความเยือกเย็น ความแม่นยำ และความมุ่งมั่น ด้วยการส่งบอลเข้าไปตุงตาข่ายในจังหวะสำคัญ มันไม่ใช่แค่ประตูหนึ่งในแมตช์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์สุดท้ายของชายผู้มอบทุกสิ่งให้กับลิเวอร์พูลทั้งในฐานะนักเตะหมายเลข 20 และผู้พาทีมกลับไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ ไม่มีใครคิดว่านั่นจะเป็นประตูสุดท้ายของเขา แต่เมื่อมองย้อนกลับไป มันคือการอำลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ดิโอโก้จะอยู่ในใจเราตลอดไป ช่วงเวลาในสีเสื้อลิเวอร์พูลของดิโอโก้โชตาไม่ได้มีแค่ประตูที่ตกเป็นพาดหัวข่าว แต่คือมาตรฐานความทุ่มเทที่เขามอบให้กับทีม ในทุกครั้งที่ลงสนาม ไม่ว่าจะออกสตาร์ทหรือเป็นตัวสำรอง เขาคือผู้ที่เปลี่ยนอุณหภูมิของเกมให้สูงขึ้นเสมอ ท่ามกลางทีมที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์โชตาคือคนที่มักจะเป็นจุดเปลี่ยนในเกมใหญ่ๆเสมอ มรดกของเขาไม่ได้อยู่แค่ในสถิติหรือถ้วยแชมป์แต่มาอยู่ในความทรงจำทางอารมณ์ของแฟนบอลเมืองลิเวอร์พูลและรุ่นนักเตะที่ได้สัมผัสกับจิตวิญญาณของผู้ชายคนนี้ดิโอโกโชตาจะไม่มีวันถูกลืม เพราะสิ่งที่เขาทิ้งไว้ไม่ได้มีแค่ผลงาน แต่มันคือความผูกพันที่แท้จริง ระหว่างนักเตะกับสโมสรที่เขารักที่สุดในชีวิต และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 7 กรกฎาคมในรอบเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ